สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมาฝอย ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล ครับผมระยะเวลาในการใช้งานครับผมประมาณ สอง เดือนนิดๆครับยังไม่ถึง สาม เดือนครับผมก็ซัดไปแล้วครับผม แปดพัน กิโลครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจากศูนย์นะครับสองครั้งครับผมแล้วก็เปลี่ยนช่วงล่างครับผมด้านหลังเป็น แบรนด์ของเทคนิคครับผม จี ที อาร์ สามจุดหนึ่ง ครับผมส่วนด้านหน้าครับผมเป็นแบรนด์ของ วาย เอส เอส ครับผม วาย เอส เอส รุ่น แซด วัน ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นตัวท็อปของเขาครับผม สำหรับ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล ครับผม กว่าจะปรับจูนกันได้ครับผมสำหรับโช้คหน้านี่ ผมบอกว่าเหนื่อยครับผมเหนื่อยมากเหนื่อยมาก แต่ก็ตอนนี้ลงตัวแล้วครับผม รู้สึกว่าลงตัวแล้วครับผมค่อยๆเรียนรู้ไปครับผมก็ครั้งแรกเพิ่งจะมาใช้รถประเภท enduro หรือว่าพวกแบบทางดินสายฝุ่นอะไรครับ แต่ส่วนมากผมจะเน้นไปทาง ท่องเที่ยวเป็นหลักครับผม แต่ รู้สึกว่าการเทสและการใช้งานของผมช่วงนี้ครับ มันไม่ใช่เป็นการท่องเที่ยวครับ มันเป็นการลุยหนักมากครับแต่ แล้วก็ที่สำคัญครับ ผมแบกของไปด้วยนะครับผม อุปกรณ์แคมป์อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินอุปกรณ์กล้องอุปกรณ์ทุกอย่าง ที่ผมคิดว่าผมจะไปท่องเที่ยวแล้ว มันต้องมีครับมันต้องมีครับของมันต้องมีอะไรประมาณนี้ครับ ส่วน ยางครับยางเดิมครับยางหลังนี้ เปลี่ยนไปแล้วเส้นที่สองครับอันนี้คือเส้นที่สองเส้นแรกหมดดอกไปแล้วครับผม เพราะว่าผ่อนหมดละ ส่วนยางหน้าครับผม ยังผ่อนไม่หมดครับ เพราะว่ายังมีดอกอยู่ครับผม ก็เลยต้องใช้ไปก่อนครับ ส่วนกระจกนั้น เรียบร้อยครับผม ตัวนี้ผม สั่งเบิกศูนย์ไปแล้วครับผม นี่ครับผม น่าจะอีกประมาณสัก สามสี่ วันได้ครับ ส่วนกระจกก็เก็บไว้ครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับผม เครื่องเดิมครับยังไม่ได้ไปปรับจูนอะไรครับผม เดิมทุกอย่างครับ เครื่องเดิมเดิมครับผม อ่าที่สำคัญครับ ผมเปลี่ยนแค่ ปลอกแฮนด์มั้งครับเนี่ยปลอกแฮนด์แล้วก็ ซื้อตัวนี้มาเสริมเฉยๆครับเนี่ยครับ ใช้งานดีมากครับ จนจะพังแล้วครับ ล้มบ่อยครับผม ผมขี่ไม่ค่อยเก่งครับ ล้มบ่อย ต้องซื้อตัวนี้ใหม่แล้วมั้งเนี่ย รู้สึกจะพังแล้วครับ ส่วนอีกข้างนี้ก็เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ส่วนการใช้งานโดยรวมครับผม ถือว่าดีมากๆครับสำหรับทางดินและเดินทางไกลครับ แต่ต้องเปลี่ยนช่วงล่างนะครับผม คันนี้ผมเปลี่ยนช่วงล่างมาแล้ว แล้วก็อัตราการกินน้ำมันก็ผมก็ตึงมือหน่อยครับผม ประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ก็คือสุดบอกคุกเกียร์ครับผม ผมได้แค่ ยี่สิบหก ครับผม ส่วนการส่ายของหน้าครับด้านหน้าครับ ยังไม่เปลี่ยนช่วงล่างนี้ ความเร็วไปที่ร้อยนี่ครับ เจอลูกระนาดไปนี่ครับเลื้อยยิ่งกว่างูครับ พอเปลี่ยนช่วงล่างปุ๊บครับผม หนึ่งร้อยสามสิบ โดยประมาณนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ นี่เอาอยู่ครับ ไม่มีอาการส่าย ทั้งส่ายในโค้ง ทั้งส่ายทางตรงนะครับ ต่อให้เจอลูก ต่อให้เจอลูกระนาดก็ไม่ส่ายครับ คือว่าคุ้มค่าที่ลงทุนเปลี่ยนช่วงล่างครับผม แต่ถ้าอยากจะปลอดภัยเพิ่มขึ้นผมก็จะว่าจะติดกันสะบัดนิดนึงครับผม แต่สายท่องเที่ยวของผมครับผม ถือว่าลงตัวแล้วครับ ณ ตอนนี้ครับ พร้อมที่จะออกไปสู่โลกกว้างแล้วครับผม แต่ครับก็มีแต่อีกละ ทะเบียนผมยังไม่ได้ครับผม ผมขอย้ำนะว่า ผมรอทะเบียนอยู่นะครับ อันตอนนี้สองเดือนกว่าแล้วครับ ผมยังไม่ได้ทะเบียนครับ แต่ดูไปแล้วก็ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว น่าจะอาทิตย์นี้แหละครับผม ในที่สุดการทดลองรถ แปดพัน กิโล กับระยะเวลาประมาณ สอง เดือนกว่าๆ เข้าใจการทำงานของรถ เข้าใจการทำงานของช่วงล่าง เข้าใจว่ารถมาทำงานยังไง อัตราเร่งเป็นยังไง การเข้าโค้งยังไง โอ้ ถือว่า ถือว่าเราเริ่มเข้ากันได้แล้วครับผม สำหรับ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล ครับผม มันเป็นรถที่เหมาะสำหรับสายชิลอย่างผมครับ ขี่ชมนกชมไม้ครับผม ขี่ไปเรื่อยๆครับผม ท่องเที่ยวตามเส้นทางที่ผมอยากไปครับ มันไปยาก คันนี้ก็ไปได้ครับ มันเหมาะกับผมมากๆเลยครับ ผมชอบมากๆครับ สำหรับสายท่องเที่ยวของผม ดูแล้วก็รู้สึกจะแฮปปี้กับมันครับ แฮปปี้มากๆเลยครับผม แต่ถ้าไปสู่โลกกว้าง ผมก็คงจะไม่มือตึงครับ จะไม่มือตึงครับผม ผมย้ำนะครับ เพราะว่ามันห่างไกลบ้านครับ แต่ผมมือตึงนี่เพราะว่าผมขี่อยู่รอบๆบ้านครับ อ่า ทุกคนค้นหาผมเจอแน่นอนครับ ถ้าผมเป็นอะไรไปครับผม แต่ถ้าเราเดินทางไกลครับ ไปจังหวัดอื่นอะไรเงี้ย ก็เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ ทางดินนี่ผมซัดเรียบครับ ผมบิด บิด บิด บิดจริงๆครับ สุดปอกครับ เพื่อจะทดสอบช่วงล่าง ทดสอบกำลังเครื่องยนต์ ทดสอบทุกอย่างมาแล้วครับ ทุกเส้นทางในรอบตัวอำเภอเชียงคานทั้งหมดแล้วนะครับ เหมือนอย่างวันนี้ครับผม เหมือนอย่างวันนี้ครับ บ้านผมห่างจากเชียงคานณจุดนี้ครับ ยี่สิบ กิโลครับผม ทางดีเป็นลาดยางอย่างดีครับ ใหม่กิ๊บ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆครับผม แต่ครับผม ผมก็เลือกเส้นทางดินครับที่ห่างจากเชียงคานครับ จากบ้านผมทั้งหมด สี่สิบ กิโลครับ เพื่อจะมาเชียงคานครับ ก็รถเพิ่งล้างเมื่อวานก็ตามสภาพครับ ตามสภาพ ที่เห็นครับว่า ทางมันโหดขนาดไหนครับ ขึ้นเขาชัน ดินมาเต็ม ลงน้ำมาตึมครับผม ทะลุป่ามาครับผม และที่สำคัญครับ กลิ้งไปหนึ่งรอบครับ ตอนที่กลิ้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ความเร็วน่าจะประมาณสัก หกสิบ ครับ โชคดีที่ผม มีรองเท้าครับผม มีอุปกรณ์ safety มีหมวกกันน็อกครับนี่ครับ สหารอยล้มยังอยู่เลยครับผม นั้นสำคัญครับ การขี่มอเตอร์ไซค์ทุกครั้งครับผม ต้องมีอุปกรณ์ safety นะครับผม ผมขอย้ำนะครับ safety และก็ไม่ประมาทครับ แต่ผมก็ยอมรับนะครับว่าผมก็ประมาทนิดหนึ่งครับผม แต่ด้วยความที่ โชคดีของผมกันครับ รอดมาแล้วก็ไม่บาดเจ็บอะไรครับ เพราะว่าผมใส่หมวกกันน็อกครับ หมวกกันน็อกนี้ไถลไปชนกับก้อนหินเลยครับเนี่ย มีรอยร้าวอยู่ครับ โอ้ถือว่าโชคดีมากครับ ที่รอดมาได้ครับ ขี่มาเมื่อกี้ครับ ใส่เต็มแม็กทุกแม็กครับ เพราะว่าผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงครับ เพราะว่า ผมทดสอบช่วงล่างมา สองอาทิตย์เต็มๆติดต่อกันละ มันยังไม่ได้ครับ แต่วันนี้ คือว่าสุดแม็กของผมแล้วครับ มันน่าจะได้เท่านี้ครับผม มันน่าจะได้เท่านี้ ถือว่าพอใจแล้วครับผม ต่อไปก็อีกไม่กี่วันก็ได้ทะเบียนละ พร้อมที่จะสู่โลกกว้างแล้วครับผม ขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามครับผม และเข้ามารับชมครับ และขอขอบคุณครับผม ผู้สนับสนุนการเดินทางทุกท่านนะครับผม บนทะเลหมอกเขาค้อ แอนด์ เดอะปักคอฟฟี่ครับผม บำรุงดีเซล อุดรธานีนะครับ พี่ลงครับผม พี่อาร์ตครับผม จากชลบุรีครับ มอบเสื้อผ้าการเดินทางที่ใส่สบายครับผม แล้วก็ ขอขอบคุณครับ ทุกคนที่สนับสนุน โดยไม่ได้เอ่ยออกนามนะครับผม ที่ปิดไว้อยู่ครับผม เพราะว่าพี่เขาก็ไม่อยากให้เอ่ยออกนามครับ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ขอบคุณมากครับผม จากเลาะไปไดครับ